Zombie Apocalypse.
มาแล้วฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ เราจะไปละลายกระป๋องม่วงกันนะครับ โดยการที่ไปลงฟาร์มฝันร้ายชั้นที่ 15 นะฮะ วันนี้น่าจะเป็นราชาน่านฟ้าหรือเปล่าจำไม่ได้ ผมว่าน่าจะน่านฟ้าแหละ พอดีเลย ก่อนจะไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปหากระป๋องม่วงเพิ่มก่อนนะ วันนี้กี่รอบแล้วเนี่ย โอเค รอบหนึ่ง เอาไปอีกรอบแล้วกันนะ แล้วก็ในโซนรางวัล นี่ฮะ จัดไปเลย 3 แพ็คครับผม ทั้งหมดมีกี่กระป๋อง โอเค 600 กระป๋องพอดี มา จะรอดหรือจะร่วงครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่น ไอ้นี่ดีกว่า ใช้พลังงานไปก่อน โอเค หมดแล้วครับ จัดเลยครับ ฟาร์มฝันร้ายกัน วันนี้เป็นราชาน่านฟ้าพอดีนะครับ เหลือผ่านฟรี 20 รอบนะครับ เดี๋ยวเอาผ่านฟรี 20 รอบไปก่อน 10 รอบแรกฮะ จัดไปครับ ได้อะไรฮะ ได้ของส้มสักชิ้นหรือเปล่า ได้อุปกรณ์เศษนะฮะ ได้เป็นเศษ อ๋อ ได้การ์ดบัฟด้วย แต่ดูในนี้ไม่ได้ครับ ดูออฟในนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร 10 รอบต่อไปครับ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกก็ได้นะ รอบนี้ได้เป็นอะไรฮะ <laughs> รอบนี้โคตรกากเลยอะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ฟาร์มเองนะครับ ทีนี้ รอบฟรีหมดละ ได้กี่รอบเนี่ย คูณ 3 ได้ 10 รอบนะฮะ โอเค หมดพอดีนะครับ 600 กระป๋องม่วงอะ เป๊ะๆเลย เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ฟาร์ม auto ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนฟาร์มเสร็จเราค่อยมาลุ้นพร้อมกัน น่าจะฟาร์มเร็วอยู่นะผมว่าคือตั้งแต่ยุง 5 ดาวม่วงมาเนี่ย เล่นอะไรก็เล่นง่ายไปหมดนะฮะ ทั้งโหมดดวลเรียลไทม์ โหมดฟาร์ม แต่อันดับเล่นง่ายเกือบหมดทุกโหมดนะครับ ตั้งแต่ยุง 5 ดาวม่วงมา สุดจริงๆฮะ ยุง 5 ดาวม่วง ปกติไม่ได้ผ่านเร็วขนาดนี้นะ รอบแรกเนี่ยก็ปาไปละ5นาที2นาที นี้ผ่านโคตรเร็วเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ดูตอนผมฟาร์มเสร็จเลยนะ เดี๋ยวมันจะนานไปนะครับ ถ้าจะรอจนถึง10รอบเนี่ย ฟาร์มก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ รอบที่10ละ รอบสุดท้ายนะครับ เอาไปฟาร์มทักษะนี่แบบโคตรจะคุ้มกว่านะผมว่า แต่อยากลองดูอีกสักรอบอะครับ ปกติผมก็ฟาร์มทักษะแหละ กระป๋องเยอะขนาดนี้ เอามาลงฝันร้ายผมว่าไม่คุ้มอะ เข้าสู่รอบที่3นะฮะ โอ้โห โกเก็ตสึกับตาย ยังไม่ตายอีก พอดีใส่แผ่นไอ้นี่ให้มันนะครับ ก็เลยถึกนิดนึงแผ่นต้านอันตินะครับ 3แผ่นเลยอะ เหลือตัวเดียว ยุงไล่จิกไปอีก ไล่จิกไปอีก ด้วงไต่ตายไหมเนี่ย ไม่ตายเหลือนิดเดียวเอง เรียบร้อยฮะ ฟาร์มเสร็จละ ดูซิ600กระป๋องม่วงของเรา ปั๊บปั๊บปั๊บ มีอะไรบ้างเนี่ย 1 2 3 4 อ้าว มีแค่นี้จริงเหรอ ถามจริง โอ้โห อะไรครับเนี่ย โคตรเกลือเลยอ่ะ ได้ของซ่อมแค่นี้เองเหรอ จะไม่ฟาร์มอีกแล้วฮะ นึกว่าจะไม่เกลือขนาดนี้ แล้วก็อยากได้เป็นพวกอุปกรณ์ด้วยนะฮะ ไม่ได้อยากได้เป็นการ์ด buff นะ แต่ไม่เป็นไรฮะ มาดูชิ้นแรกการ์ด buff พลังนะครับ option โจมตี การ์ด buff ฮีโร่ ขอเป็น HP แล้วกันนะฮะ ได้อยู่ ชิ้นที่3ก็ เอ้ย การ์ด buff พลัง3ชิ้นเลยเหรอ ให้อันอื่นมาก็ได้ HP โจมตีอะไรก็ได้ครับ ขออย่าได้ป้องกันก็พอ HP แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะฮะ โอ้โห โคตรเกลือเลยอะ มา ชิ้นสุดท้ายฮะ ป้องกัน ดูว่าแล้วไง โอ้โห อุปกรณ์ โจมตีความเร็ว เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ เซตนักบวช2ชิ้น อุปกรณ์สีส้มไม่มีสักชิ้นเลยนะฮะ ไปละฮะ 600 กระป๋องม่วงของเรา โคตรจะไม่คุ้มเลย ไปดีกว่าฮะ สำเร็จภารกิจ เฮ้ย ได้การ์ดอัพดาวเฉย ภารกิจอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็กินเกลือไปนะฮะ เอาไปฟาร์มทักษะให้ฮีโร่น่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยอะ600กระป๋องม่วง ส่วนในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ